กำนันแก้วอินดี้ยังคงมาในสไตล์ผลุผลุโผล่โผล่แวะมาทักทายเยี่ยมเยียนชาวบ้านเป็นระยะ ล่าสุดอยู่เฝ้าไร่อ้อยเขาสลายวันประหนึ่งว่าตัวเองเป็นคนปลูกไว้ เจ้าหน้าที่จะพากลับป่าก็ไม่ยอมไป แม่จันเลยได้แพ็คกระเป๋าไปหาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพื่อจะพากลับป่า เพราะนอกป่าไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับแก้ว วันนี้มันแก้วที่แก้วชอบจะมาส่งเพิ่ม ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ ส่งใจไปช่วยเจ้าหน้าที่แม่จันและแก้วอินดี้กันนะคะ ขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่จิตอาสาและกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
มาลูกมาแล้ว กลับบ้านปะกลับบ้านปะ กลับบ้านมาลูกปะ กลับบ้านมาลูกไปเร็ว เร็ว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 พี่อยู่ทางนี้ลูกเร็ว กลมบล็อกเลย กลับบ้านมาลูกไปเร็วโอ้ยคิดถึงมากเลย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ กลับบ้านมาลูกปะปะ พี่มารับกลับบ้านลูกเร็วปะ ไปเดินตามมาเร็วปะ เดินตามมาเดินตามมา เดินตามมาลูกมาแล้วกลับบ้านเราเถอะ ไปเฝ้าเขาได้ไงอะเราไม่ได้ปลูกไว้ลูกไป ไป มาลูกมาไปเร็วกลับเถอะ กลมบล็อกเลย ไปลูกไปเร็วไป ไปลูกมาเร็ว เร็วครับไป กลับบ้านกับพี่ดีกว่าไป มาเร็วมามา ไปลูกไป ไปลูกไป
มันเดินหนีแล้ว เราต้องเอามันไปก่อนนะ
ไปแก้วไปเร็ว
ยังไงก็ว่าเอา
ไปลูกมาเร็วไปไปกับพี่ดีกว่า ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ ให้ผู้ใหญ่ประกาศให้เข้าบ้านนึกว่าประกาศเรียกคนเด้อ ไม่ออกเข้าไว้เข้าไปบ้านนั้นไปกินกล้วย ทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวเลยบ้านนั้นน่ะ ทะลุซอยนู้นแล้วมั้ง นี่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 ยังอยู่นี่เสียงอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ มันก็ถอนไปแล้วนี่ลูก
มันเจียอยู่ทางนี้ก็เป็นรถมา คุยอะไรตรงนู้นอ่ะ